สวัสดีครับทุกคนวันนี้จูเนียร์จะมาวิ่งกี่กิโลครับ สองจุดห้า กิโล ครับสำหรับวันนี้น้องจูเนียร์ก็วิ่งจบแล้วนะครับ สองจุดห้า กิโล ได้เหรียญด้วยเหรอ ขอดูเหรียญหน่อย มีได้หมอนไหมได้หมอนไหม ว้าวจูเนียร์ได้หมอนด้วยครับทุกคน อันนี้ช่วงอะไรครับเนี่ย
อีท กินอาหาร เติมพลัง
ตัวนี้จูเนียร์เขาอยู่ในช่วงเติมพลังครับเอาพลังเกือบขึ้นมาใช่ไหม วันนี้มีเมนูอะไรกินบ้าง
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แล้วก็ มี
หมูแดงหมดแล้ว
กะเพรา
ใช่
แล้วก็ตามด้วยอูมีสปอนเซอร์ด้วย
ใช่ ก๋วยเต
มันไม่ร้อนแล้ว
ี๋ยว โอ๊ยโอ๊ย
อันนี้ อันนี้ อันนี้
ช่วงนี้เป็นช่วง eating ของจูเนียร์
ก็นี่ไงน้ำตัวเองนี่ไงนมเย็น เอาบอ
จูเนียร์ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
สนุก
สนุกมากเลย
อิ่ม
อิ่มอร่อย
อร่อย
มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
เออมีอย่าลืมออกกำลังกายเพื่อ ความสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย